เมื่อถวายเสร็จแล้วก็กลับไปที่รับรอง เพื่อที่เจ้าหน้าที่นั้นจะได้เทียบ ปิ่นโตครับ เชิญครับ โอเค ขณะนี้เป็น ผ้าไตรครับ
พลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปณิโชติระโสยะถา วิวัชชันโต สัมภะโรโควินัสสตุโย สุขีเตขายุ
ปริตวานะเมตังสเมตาภทันตา อวิกิตติตาปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจะรูเปกิริสิขรตเต จันตริเก วิมา เน มาจายันตุเทวาชราทลาวิสเม ยาคคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวัจรังสาทโวเมสุนันอายัมพทันตาธรรมสวนกาโลอายัมพทันตาธรรมสวนกาโล อายัมพทันตา